สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาจ้ากินข้าวกับยายค่ะ นี่ แกงผักหวานถุงสุดท้ายแล้วนะคะ ผักหวานวันนั้นจ้า แล้วก็มีตำถั่ว ปลานิลตัวใหญ่ๆทอดจ้า ที่ยายลงชุมชนนะคะ แล้วก็ไข่ต้มจ้า ข้าวเหนียวหนึ่งกระติบจ้า มาค่ะมา กินนำกันจ้า อันนี้ขนมยายได้จ้าขนมยาย เอาเธอไปนั่งคนให้เจ้า เอา มันก็ได้วางทิพเขาเอาโอเคบ่ ปลาเยอะเด้อฮะก็เด้อเด้อแล้วก็แอนผักของเราจ้ะ จากยายกรยายสอนนะคะยายติ๋วล่างเลยค่ะ ยายติ๋วก็จะเอามากินก็ตำทั่วนี่แหละค่ะยายติ๋วกินผักได้ทุกอย่างนะคะ กับทุกอย่างจ้า มา น้องพาอย่าออกกล้องกับยายเยอะนะลูกนะยายอัดแป๊บเดียวลูก อย่าเพิ่งเต้น กินขนมแล้วจ้ะ ขนมลดความสวยจ้ะ
หักตรงข้างล่างมาให้กูนะ หักเนื้อปลา หักมาเลย
บ่หักแล้วมันเป็นกระดูกมันกรอบ มันร้อนนะคะ <laughs> มา
พอ
นี่ จ้ะ โกกับมี่ค่ะโก มีทั้งปลาน้อยปลาใหญ่ ข้าวร้อนๆนะคะ นี่ยายจะว่างใส่กับนี่เลย อ่ะ เห็นกับเขาวน้ำเนาะ แกงผักหวานแซ่บๆจ้ะ
จะบีบเส้นไว้ตา
เอายังลูก
น้ำแข็ง5 บาท
น้ำแข็ง5 บาทแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> มาอ่ะเห็นยายก็ได้เนาะ จะได้บ่เห็นหลาน จ้ะ มา ตำถั่ว แซ่บ ปลา แกงผักหวานปลาคอใหญ่จ้ะ ยายตักตอนออกมาลุยข้างนอกเลย มะระขี้นกล่างแล้วนะคะเด้อ มันสดๆอยู่โอ้ย ขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อยายก่อนยายสอน หักแพงหักแพงจ้า ตำบักทั่ว
ผักยังนะ ใบบักตูม
อันนี้ใบบักกอกกินได้
ใบยังใบบักตูมหรือใบยังนะ
ใบมะกอก
กอกได้
มันจะออกเปรี้ยวๆกินเลยกินกับลาบ นี่ผักกระโดน นี่ผักกุเลือด ออกเปรี้ยวๆกินเมียงแซ่บ จ้ะ มะระขี้นก เชพู กินเบิดสุผักจ้ะยาย เบิดกินแต่ผักข้าวท้องกับใบหูเสือ ผักอยู่บ้านยายฮะ <laughs> หอม โอ้ ยายก่อนยายสอน เอาที่ยูมาให้ยายติ๋วเด้อ จะส่งแก้วปลาร้าจะส่งน้ำปลาร้าไปให้ กิน ท่านเมืองคลิปนี้ นี่ ของมักยายติ๋ว <laughs> หวานเป็นร่มขมเป็นยา ผักกระเดาแห้งมัก แต่ว่ามะระยายก่อนยายสอนบ่ขมจ้ะออกมันๆ คุณนายเลิศ มื้อนี้ให้ลูก มาเขาอีกเทศลาบกินผักกับผักกระโดน ผักกระโดนกับแก้วปลาแดกกับเข้ากันดีเด้อ อยู่บนเนื้อปลา ตำถั่ว
มันสิจาง
ลูกสาวยัดอยู่กับมักเด้อ มาละ ข้ามละหน่วยละหน่วย เลย มาละแบบนี้เดี๋ยวนี้ บ้านแม่จิ๋วบ่ค่อยมี มันจะมีมะระขี้นกอันรุ่นหนึ่งที่ว่าเขาเจ้าปลูกเอาหน่วยยาวๆแน่ทอ 2-3 นิ้ว นั่นแหละ มะระขี้นกสิบ่มี อยู่ตลาดนะ
หวานเลย มาละ
ยายเก็บแล้วก็ส่งเลย มักหัวคือกัน
บ่ขม
บ่ขมลูกสาวก็ว่าบ่ขมมาละ
มันหวาน
ออกหวานๆมันๆ เพราะกันกินข้ามละหน่วย แม่กับลูก
มันยังอ่อนอยู่บ่
แล้วเดี๋ยวเราเอาพันธุ์มันมาให้อยู่ปลูก ยาย มาเด้อ FC ทุกผู้ทุกคนแซ่บหลาย กินข้าวครับนี่ ไปย่างปลาคอใหญ่กับ FC ส่งมาให้ แกงผักหวานไม่ใช่ FC เลยมื้อนี้ ปลากิโกกับ FC ส่งมาให้ แม่หวาน แม่หวานกินง่ายจ้ะ แซ่บจ้ะ มันบ่ขม
อะไรจ้า รอจ้าจะขายรถก้อม ตำรวจน้ำ ตำรวจน้ำแท้ๆยังมาถามอยู่ แนวผิดกฎหมาย แนวผิด
ตำรวจน้ำเขาว่ามีเงินซื้อ <laughs> เอาอีกไหมเนื้อปลา กินเยอะๆเลยเนื้อปลาน่ะ
กินได้แต่ปลานิ่นนี่แหละ
อืม
แต่ว่ากินหลายก็บ่ได้คือเก่า จักเป็นหยังบ่แพ้ปลาบ่หรือจั่งใด
มา สุขุสุขคนเด้อตำบักทั่วเผ็ดหลายตำตาลแก้วจ้ะเห็นผักหลายก็เลยตำให้ลูกตำ
เอาเนี่ยอูตำแต่พริกสดแล้วมากินพริกสดอูกินพริกแห้ง
ง่างหัวปลาคอก็
น่าจังจะหวาน
ปลูกใส่กระถางให้มันหามาอย่างมันเกลือขึ้น
มะระยังบ่ขม มะระหวาน
มะระสุรินทร์ <laughs>
แต่ก็แซ่บมัน
บ่ขม
มันหวานหวาน
แล้วก็หอม เป็นมะระหอมจ้ะ หอม ยอดมันก็มีนะลูก
สิกินหยัง
ลูกกินปลานี่แม่กินปลาจิโก
น้องพาเบาๆลูก
มักไผมักมัน เรือสองขวด
ไม่ยังจ้า
กินมาละมันนี่จะจบคลิปได้อค่ะเด้อ แต่ว่าก็กินต่ออยู่ นี่ จับ มะเขือเทศ ขอบคุณทุก love ทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจจ้ายายติ๋วขอจบคลิปเนาะค่ะเนาะมันจะยาวจ้ายายติ๋วก็จะกินต่ออยู่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณผู้ให้เข้ามาให้กำลังใจมาเด้อจ้าเด้อแกะดำกินข้าวนำยายจ้า love love ทุกคนจ้า